สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภวันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าจะมาคุยในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก สำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็ เอฟ ซี ของแม่หมอก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมานะคะ ส่วนสำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นได้ย้ายไปแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่ราศีพฤษภจะเห็นได้ว่าเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีดาว ไปมารุมมาตุ้มอยู่ที่ลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภเยอะมากเลยนะคะ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม มีทั้งดาวมฤตยู มีทั้งดาวพฤหัสบดี มีทั้งดาวอาทิตย์ มีทั้งดาว พระศุกร์ มีหลายดวงเลยนะคะ ไปมารุมมาตุ้มอยู่นะคะ ในช่วงของปลายเดือน พฤษภาคม มีทั้งดาวพระพุธด้วยนะคะ มีทั้งหมดห้าดวง ส่วนทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซึ่งตัวตนของชาวราศีพฤษภก็เป็นดาวพระศุกร์อยู่แล้ว ดาวพระศุกร์นั้นในช่วงของ วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบพฤษภาคมนั้น ตัวตนตนุลักษณ์ของดาวพระศุกร์นั้นยังคงสถิตอยู่ในราศีเมษในภพเรือนวินาศนะ ซึ่งดาวพระศุกร์มีสองภพเรือนคือตัวตนแล้วก็เป็นอริปัญหาอุปสรรคอยู่ในภพเรือนวินาศนะ ช่วงจังหวะของตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด เอ่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ก็ยังคงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นยังคงวุ่นวายอยู่กับเรื่องของความเดือดร้อนความเสียหายหรือปัญหาหรือเรื่องราวของหนี้สินหรือเรื่องราวต้องที่ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่อาจจะมีความ เสียหายความเดือดร้อนหรืออุบัติเหตุก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่พอหลังจากประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด ไปแล้วเวลา สิบสี่จุดยี่สิบสี่ นาฬิกาดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นตัวตนตนุลักษณ์ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภไปอยู่บ้านตนเองและตำแหน่งเกษตราธิบดีมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งในบ้านตนเองนะคะ เมื่อนั้น ซึ่งมีดาวมฤตยูรอรับอยู่แล้วก่อนหน้านี้หนึ่งปีแล้ว ซึ่งดาวมฤตยูนั้นอยู่ในราศีพฤษภเป็นเวลาเจ็ดปีเต็ม หมดไปหนึ่งปีก็เหลืออีกหกปีที่ดาว ราศี ที่ชาวราศีพฤษภต้องอยู่กับ มฤตยูทับตัวทับตนอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวมฤตยูเข้าไปทับตัวทับตนก็มันส่งผลดีชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะไปไปพัฒนาตนเองมาเปลี่ยนแปลงตนเองให้เป็นคนที่ทันสมัยขึ้น ให้เป็นคนที่รู้เรื่องในเรื่องของเทคโนโลยีสามารถสามารถที่จะ เรียนรู้เรื่องของการปรับตัวเองใหม่ๆมากยิ่งขึ้นให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวที่พลิกโผพลิกผันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่นวัตกรรมใหม่ๆให้มีการพัฒนาตนเองในเรื่องของสื่อต่างๆในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆในเรื่องของอ่าการที่จะ ปรับเปลี่ยนวิธีการ เดิมๆในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเงินเพราะว่าดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นการเงินของโลกและก็การเงินของเมืองไทยด้วยก็จะมีการปรับเปลี่ยนโดยดาวมฤตยูจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยอาจจะต่อไปไม่ต้องซื้อเงินสดไปใช้จ่ายอาจจะถือแค่โทรศัพท์มือถือก็สามารถไปไหนไปไหนได้โดยที่ไม่ต้องพกเงินสดก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะและอาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะว่าเงินนั้นไม่สามารถจับต้องได้เป็นเงินดิจิตอลเหมือนที่ว่าเขาจะแตะเขาจะแจกรัฐบาลจะแจกนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะแจกเดือนไหนน่าเห็นว่าประมาณพฤษภานี้น่าจะเริ่มได้แล้วนะคะอย่างไรก็ตาม ชาวราศีพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยในช่วงจังหวะ เจ็ดปีที่ดาวมฤตยูจะเข้าไปทับตัวทับตนแต่ก็ยังเหลืออีกหกปีและดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นลาภะและก็มรณะก็เข้าไปอยู่ร่วมด้วยแล้วตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดที่ผ่านมานะคะ ไปอยู่ในราศีพฤษภไปอยู่ร่วมด้วยกับดาวมฤตยูก็จะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตนเองอาจจะมีเรื่องของลาภผลที่ได้มาจากการที่ เดินทางไกลจากเรื่องของมรดกจากเรื่องของการที่ ได้เรื่องของการที่ใครที่ไม่มีคู่ก็อาจจะได้คู่โดยที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันส่วนคนที่มีคู่ครองที่รักกันดีอยู่ก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวที่พลิกโผพลิกผันนะคะ ส่วน เรื่องการงานของชาวราศี พฤษภนั้น การงานก็เป็นดาวราหูซึ่งดาวราหูก็สถิตอยู่ในราศีมีนมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกที่ผ่านมาหนึ่งปีครึ่งซึ่งตอนนี้ก็เกือบปีเอ่อเกือบครึ่งปีแล้วนะคะคงเหลืออีกประมาณหนึ่งปีอยู่ในภพเรือนลาภะ การงานก่อเกิดซึ่งลาภผลผลประโยชน์ให้กับชาวราศีพฤษภทั้งปีเลยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการดีในเรื่องของการงานแต่การงานจะได้มาซึ่งถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นชิ้นงานเป็นชิ้นๆเป็นเคสๆเป็นโครงการเป็นเรื่องราวหรือเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยหรือเรื่องของการเดินทางไกลเดินทางไปไปมามา หรือเป็นงานที่เป็นโลกสีเทาๆอะไรพวกนี้นะคะชาวราศีพฤษภก็จะได้รับผลผลประโยชน์การงานจากเรื่องของ ลักษณะแบบนั้น ส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะคะก็เป็นดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธนั้น มีสองภพเรือนเหมือนกันก็คือปุตตะ ปุตตะหมายถึงการที่เริ่มอะไรใหม่ๆ การลงทุนใหม่ การพบรักใหม่ บุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่า กดุมภะการเงินรายได้ ดาวพระพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม เวลา สิบเก้าจุดสี่เอ็ด นาฬิกานะคะ ไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะ เพราะฉะนั้นการที่ชาวราศีพฤษภอาจจะมีการที่เริ่มลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลัง เรื่องของการปิดบังซ่อนเร้น หรือเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล ก่อเกิดซึ่งการเงิน หรืออาจจะได้เรื่องของการที่ ได้จากการเสี่ยงโชค ซึ่งมาจากเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของความเสียหายอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็ไปอยู่ในภพเรือน ราศีพฤษภทับตัวทับตน แล้วก็ดาวมฤตยูก็อยู่ร่วมด้วย อาจจะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ เพราะอยู่ในราศี วินาศนะ ดาวพระพุธเป็นการเงิน แล้วก็เป็นปุตตะ ให้ระมัดระวังลูกหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของ โชคลาภ ดาวพฤหัสบดีเป็นลาภะโชคลาภผลประโยชน์ผลสำเร็จไปอยู่ใน ภพเรือนของราศีพฤษภ แล้วก็ อยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยู เพราะฉะนั้นก็ในช่วงจังหวะเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นไปได้ที่ว่าชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์ โดยที่ว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน แล้วยิ่งช่วงที่วันที่เจ็ดเป็นต้นไป ดาวปุตตะ ซึ่งเป็นดาวพระพุธก็ย้ายเข้าไปสู่ราศีเมษ ก็อาจจะได้มาจากเรื่องของความลี้ลับ เรื่องจากความฝัน จากเรื่องของความเสียหาย จากเรื่องของ ที่อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ มาแบบประมาณว่าฝันแม่นอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของ สุขภาพนั้นดาวมรณะก็เป็นดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพเรือนของ พฤษภเป็นดาวมฤตยูอยู่ร่วมด้วยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาหนึ่งปีเต็มแล้ว เมื่อไปอยู่ร่วมด้วยดาวมรณะดาวพฤหัสบดีอยู่ร่วมด้วยหนึ่งปีเต็ม เดี๋ยวก็จะย้ายพอครบหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ ช่วงจังหวะนี้ชาวราศีพฤษภ มรณะก็ต้องระมัดระวังสุขภาพ อาจจะได้เ, เกิดเรื่องราวของความเจ็บป่วยโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะเป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไกล แล้วก็ ก่อเกิดเรื่องของความเจ็บป่วย หรืออาจจะได้รับมรดกโดยที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ มรณะหมายถึงมรดก หมายถึงการเดินทางไกล หมายถึงความเจ็บป่วย การตาย การจาก การพลัดพราก การสูญเสีย การจบสิ้นประกันชีวิตอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะได้มาซึ่งลาภผลมรดกจากความตายความเจ็บป่วย หรือจากการสูญเสีย ของที่ทำประกันชีวิตเอาไว้สำหรับ คนภายในครอบครัวบุตรหลานบริวารหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เดี๋ยวก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภด้วยในวันที่ สิบสี่พฤษภาซึ่งดาวอาทิตย์นั้นเป็นภพเรือนพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะอาจจะได้รับมรดกจากครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงวันที่สิบสามพฤษภานั้นดาวอาทิตย์ยังคงอยู่ในราศีเมษและตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะเป็นตำแหน่งที่สูงยิ่งเลยอาจจะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ได้มาซึ่งมรดกโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันคนภายในครอบครัวอาจจะแบ่งมรดกให้ซึ่งอาจจะเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็น อสังหาริมทรัพย์เป็นทรัพย์สินอะไรก็ได้นะคะ สำหรับเรื่องของ ความรักสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นนะคะดาวปัตตนิคู่ครองก็เป็นดาวอังคารซึ่งดาวอังคารนั้นก็มีสองภพเรือนคือวินาศนะและก็ปัตตนิคู่ครองคนรัก แล้วก็สถิตอยู่ในราศีมีนตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วแล้วก็เมษพฤษภาก็ยังคงอยู่ในราศีมีนอยู่เดือนครึ่งนะคะ อยู่ตั้งแต่เมษายน อยู่ตั้งแต่ มีนาคมเดือนครึ่ง ดาว ดาวอังคาร เมษายนพฤษภาคมหนึ่งเดือนครึ่งอยู่ในราศีมีนในภพเรือนลาภะ คนที่ มีครอบครัวก็อาจจะมีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นกับหุ้นส่วนหรือคู่ครองคนรักได้มาซึ่งลาภผลแต่คู่ครองคนรักก็อาจจะอยู่เบื้องหลังหรือตัวเองก็อาจจะอยู่เบื้องหลังของคู่ครองคนรักก็เป็นไปได้ด้วยนะคะหรืออาจจะมีลักษณะของการที่ คู่ครองคนรักอาจจะ ได้มาซึ่งมรดกเกี่ยวกับครอบครัวได้ลาภผล หรือตัวเองก็อาจจะได้ลาภผลผลประโยชน์มาจากคู่ครองคนรักด้วยได้เช่นกันนะคะ อ่าแล้วก็ ส่วนสำหรับคนโสดนั้นดาวปุตตะก็เป็นดาวพระพุธดาวพระพุธนั้นก็ ในช่วงวันที่เจ็ดพฤษภาถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาก็สถิตอยู่ในราศีเมษในภพเรือนวินาศนะจะพบกับ จะพบกับคนไกลคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือลักษณะคนเป็นม่ายมีตำหนิผ่านการแต่งงานมาแล้วหรือมีเคยมีครอบครัวมาแล้วหรืออาจจะเป็นลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นไม่ให้ใครรับรู้อยู่ด้วยกันสองคนแบบเงียบๆก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนโสดส่วนหลังจากวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภทับตัวทับตนนะคะเมื่อนั้นจะมีความสุขกับคนรักคู่ครองอย่างมีความสุขมากเพราะว่าดาวพระ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นตัวตนตนุลักษ์ไปอยู่ ในราศีพฤษภก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาได้ตำแหน่งเกษตรและเมื่อดาวพระพุธเข้าไปอยู่ร่วมด้วย ที่เขาบอกว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซานมีความสุขกับคนครองกับคู่รักนะคะกับคู่รัก จนไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับคนโสดนะคะ หรือสำหรับคนที่มีครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะก่อเกิดความสดใสความรักใหม่ๆเติมเต็มความรักใหม่ๆให้มีความสดชื่นสดใสแล้วก็เมื่อดาวพระพุธเจอกับดาวพระศุกร์ก็เหมือนที่ว่าไปนะคะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซานก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ของราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภมีแต่ความสุขความโชคดีตลอดไปทุกท่านสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ